ผมมีเรื่องมาชี้แจงครับผม พอดีว่าสตอรี่ที่ผมลงไปวันนี้นะค่อนข้างเป็น ปัญหาชีวิต ในวันนี้อย่างมาก ก็คือไม่รู้จะเริ่มจะอธิบายตรงไหนก่อน คือหนึ่งเลยนะครับ ช่วงนี้ผมว่างมาก ก็ไม่ว่างมากหรอก คือในหนึ่งวันที่มันว่างหรือใดๆก็จะมีความ นั่งเล่น ไม่ได้แบบนั่งดูคลิป TikTok แล้วมันเพลินมาก เพลินจริง ก็จะเผลอไปกด follow ชาวบ้านมั่วไปหมด ก็จะโดนเตือนอยู่หลายๆครั้ง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือมันมีหลายๆครั้งที่ผมอยากดูคลิปตลก ไม่ใช่อยากดู ดูแล้ว แล้วรู้สึกว่า มันตลก อยากแชร์ไปหน้าฟีด โอเค ไม่มีใครฟัง ไม่เล่าแล้ว เล่าต่อดีกว่า ถึงไงแล้ววะ อยากแชร์ออกไปในสตอรี่ แต่คือพอจะแชร์ในแอปเนี้ย แล้วมันจะ มีคำว่า TikTok ขึ้น มันก็จะมีความรู้สึกเขินๆ ก็เลยหยุดมือที่จะแชร์อยู่หลายครั้ง จนวันนี้ ผมรู้สึกว่ามันปั่นดีไอคลิปนั้นน่ะ ก็เลยอยากแชร์ ก็เลยแชร์ แต่ ตัดโลโก้แอปออก เพราะมันรู้สึกว่าเหมือนว่างไม่มีอะไรทำอ่ะ เล่นแอปเนี่ย แล้วก็ เอาชื่อคนทำคลิปออก มันก็เลยกลายเป็นว่า หลายๆคนน่ะ คิดว่าผมไปเจอ ซึ่งผมไม่ได้ดูใน Twitter นะคือแบบคนรู้จักหรือเพื่อนหรืออะไรเงี้ยทักมาแซวไม่ใช่ทักมาแซวทักมาถามว่า แล้วมึงทำยังไงต่อเฮ้ยปั่นว่ะนู่นนี่นั่นแบบมึงเจอผมก็บอกคือผมขี้เกียจมานั่งอธิบายผมก็เลยทำ story ถัดไปว่า ทางนู้นอ่ะ มันคือดูดมาลง มันก็ตอบปัญหาตรงนั้นไป นั่นแหละหมดแล้ว จนเมื่อกี้ครับเรื่องพีคเกิดขึ้น หนักที่สุดในบรรดาคนที่ทักผมมาแล้ว ก็คือสายตรงมาเลย ซึ่งก็คือ แม่ผมเองครับ แม่ผมโทรมา ด้วยเสียงที่ ออกไปทางจริงจังนิดนึงเหมือนตื่นตระหนกตกใจ ผมก็งงว่า กู ทำอะไรผิดเปล่าวะ รู้สึกเหมือนจะงานเข้ายังไงไม่รู้ ก็ลองฟังก่อนแบบเฮ้ย ว่าไงมามีอะไร เขาก็เกริ่นก่อนเกริ่นเพื่อให้เรื่องมันซอฟต์ก่อน ผมก็ สักพักหนึ่งเขาก็เข้ามาที่ story ในใจผมก็แบบว่าเอาอีกแล้วเหรอสตออะไรอะ story นี้มันหลอกหลอนกูอีกแล้วเหรอวะผมทำอะไรผิดวะก็แค่แชร์อะไรที่มันตลกตลก ม้าผมก็เลย อันนี้มาฉีกเลยพีคกว่าชาวบ้านเขาเลย คนอื่นแบบอุ้ยมึงทำยังไงอันนี้ โทรมาด้วยน้ำเสียงบอกว่า ลูก ไปต่อว่าพนักงานเหรอผมก็ ฮะ ผมไปต่อว่าพนักงาน เหรอผมก็งงว่าเดี๋ยว ผมต่อว่าพนักงานยังไงวะ เขาก็บอกว่าเอาก็ลูกไปพิมพ์ว่า เบื่อวะ ไอ้นุช แล้วก็แต่ว่าลูกพิมพ์หัวเราะให้มันดูเบาผมก็ โอ๊ย ผมไปด่าไอ้นุชป่ะ ผมก็เลยบอกว่าโอ๊ยหมา ไม่ได้ไปว่าใคร หมาก็เลยบอกว่าเอ้าหมาก็เข้าใจว่า น้องพนักงานในคลิปอะ เขียนตะกร้ามาแล้วแบบมาชนโต๊ะน้ำหกใส่ลูกก็เลยไปบ่นผมก็ หนึ่งเลยนะ ไอสิ่งนั้นมันไม่ใช่ตะกร้าไงมันคือหุ่นยนต์เก็ตปะ พวกกับบ้านเนาะ ไอ้สิ่งนั้นมันคือหุ่นยนต์ไง <laughs> หนึ่งคือหุ่นยนต์มันผิดพลาด เลยนะ สอง ม้าผมไม่เก็ตคำว่าไอ้นุชว่ะ ไอ้ผมก็บอกว่าไอ้นุชมันคือมนุษย์ ไง ผมอะจะไปด่าพนักงานได้ไงวะ แล้วผมจะไปรู้ชื่อเขาได้ยังไงว่าเขาชื่อไอ้นุชวะ ผมก็เลยแบบม้ามันคือหุ่นยนต์ที่แบบ คำนวณผิดพลาดแหละ แล้วก็เลยทำแก้วน้ำหก ก็จบ แล้วนี่ก็บอกว่า แล้วทำไมสตอรี่ถัดไปไม่ดูว่าก็ดูดมา จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็บอกว่า อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก็ไปกินข้าวแล้วไปแบบโวยวายใส่พนักงาน ที่ปักตะกร้าแล้วทำ <laughs> ตะกร้าวะ โอ้ ผมปวดกระบาลมาก คือ ไอ้สิ่งนี้มันตอแยผมทั้งวันมาก ผมก็ไม่เข้าใจว่า ตอนแรกก็ว่าจะลบแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดลบไปเขาก็จะมองว่า ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาแล้วก็ช่างมันก็ยังตลกดี ใช่ไหม ในบรรดาคนที่ทักมาเนี่ย อันนี้โทรมาเลย หนักสุดละ ผมปวดกระบาลเนาะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะ <sighs> นั่นแหละ หมดละ ไม่มีอะไรจะพูดละ มีแค่นั้นแหละ วันนี้ขอเสนอคำว่าไอ้นุชนะครับ นั่นแหละ หมดละ ถือว่า มีคนบอกว่า ผมติดค้างไลฟ์อยู่ ก็เลย มาแก้วันนี้นะครับ ไว้เจอกัน เขาจะมาเจอกูได้ไง ไปละ บ๊ายบาย คือการมาแต่ละครั้งก็ควรมีเรื่องเล่าไงถ้าให้ผมมานั่งแล้วก็งงว่า ทำอะไรก็เท่านั้นไปแล้ว เล่นเกมดีกว่า บาย